โอ้ผมร้องเพลงเดียวผมเครียดเลยครับผม
ที่หนึ่งครับ
สูบซาก่อนครับสักครู่ครับ
เป็นตอนหลักครั้งที่สองครับ
พี่บ่าวไม่ต้องเศร้า
เฮียร้องน้ำตาจะไหลเลยค่ะ
เฮียร้องเพราะใช่ไหมครับ
เฮียร้องน้ำเดินเลยค่ะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่
แล้วไม่ใช่แล้วครับ
อ๋อ
ที่บ้านลืมปิดก๊อกหรือเปล่าน้ำไหล
ลืมปิดก๊อก
โอ้โห และคะแนนก็ท่วมท้นไปด้วยคะแนน 12 คะแนน นะครับไปดูกันนะครับว่าจะมีใครได้มากกว่านี้ไหมนะครับและเรียนเชิญ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ท่านต่อไปโอ้โหคนนี้
เพลงจีนแน่ๆ
ไม่
ขนมปัง
ขอเพลงเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้หน่อยค่ะ
ถ้าโหวตให้อาหารฟรีตลอดชีพไหมครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
อัวชื่อชังลีนะ แล้วตัวไปยังไงวะเอาภาษาไทยเหรอ อัวชื่อชังลีนะเป็นเจ้าของร้านอาหารเชฟอยู่ในเมืองนะฮะกระดูกสันหลังของชาตินะฮะ วันนี้
เชฟเลิกทำอาหารเม็ดหรือยังคะ
ไล่ลึกออกดีไหมเนี่ย โอเควันนี้ก็ เพลงเศร้ามันเยอะไปแล้วว่าเลยจัดสะพายเพลงหนึ่งฮะเหมาะกับคนคนหนึ่งแล้วก็ตอนนี้เรามา เอ้ยไม่บอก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  เราอยู่ริมทะเลใช่ไหมวันนี้ผมจะจัดเพลงนี้ฮะ
โต๊ะจีนแน่เลย
ทะเล
ยังไม่ร้องยังไม่ร้องใจเย็น
จัดเพลงโต๊ะจีนแน่เลย
พี่ชัยแล้ว แป๊บนึงเตรียมก่อน
โอเคนะเดี๋ยวทุกคนให้อยู่ในความสงบสักครู่นะครับ โอเคครับผม
ร้องแล้วเหรอเนี่ย
แปะร้องเสร็จเลี้ยงโต๊ะจีนด้วยนะเว้ย
อย่าเพิ่งแทรก อยากให้ชวนให้เธอมาอยู่ แค่อยากจะชวนแค่เธอเท่านั้น ปิดรับเรื่องราวทุกอย่างทั้งโลกจะมีแค่เธอและฉัน แค่อยากที่ไหนที่ไหนแค่มีเธอถ่ายรูปตอนเพลอให้เธอทั้งวันแค่อยากขอใกล้เธอสักวันแค่เพียงนั่งฟังเรื่องเธอได้ไหม อยู่กับฉันถึงฟ้าและสว่างแค่เธอและฉันทำตามเสียงหัวใจแค่มีเธอในตอนตื่น แค่นอนดูท้องฟ้าไปเดินเตะขึ้นทะเลด้วยกันยังมองดูแสงจันทร์ค่อยๆเลือนหายแค่มีเธอข้างๆให้ได้เสียงที่เธอหายใจ แอบกระซิบเบาๆว่ารักเธอ แค่มีเธอฉันยอมหมดทั้งใจ บอกแล้วไปเตะขึ้นทะเลกัน ที่ไหนที่เธอเคยบอกว่าอยากจะลองไปด้วยกันขอเพียงเธอพูดว่าจะไปสุดขอบฟ้าห่างไกลแค่ไหนก็ไม่สำคัญแค่อยากขอใกล้เธอสักวันแค่เพียงนั่งฟังเรื่องเธอได้ไหม อยู่กับฉันทั้งคืนและฟ้าสว่างแค่เธอและฉันทำตามเสียงหัวใจแค่มีเธอข้างๆในตอนตื่นแค่มองดูท้องฟ้าไปเดินเตะคลื่นทะเลด้วยกันนั่งมองดูแสงจันทร์ค่อยๆเลือนหายแค่มีเธอข้างๆให้ได้ยินเสียงที่เธอหายใจ แอบกระซิบเบาๆว่ารักเธอ ฉันขอมีแค่เธอ ทั้งหัวใจ
ฮะจบแล้วเหรอ
จบแล้วไปเตะคลื่นทะเลด้วยกัน นะครับ
ขอเตะก้านคอทีค่ะ
ขอบคุณครับ